สวัสดีครับเพื่อนนักแข่งออฟโรดแล้วก็พี่น้องชาวออฟโรดทั้งหลายนะครับ วันนี้ ผมติดตั้ง winch 2มอเตอร์เป็น winch จรวด นะครับ2หัว ในเวอร์ชันที่2 gen ที่ 2 คือ Hi-Winch มี 2 มอเตอร์เนี่ยนะครับ มีทั้งหมด2เวอร์ชันนะครับเวอร์ชัน standard แล้วก็เวอร์ชันสำหรับรถแข่งตัวนี้เนี่ยนะครับซึ่งมีความเร็ว ค่อนข้างสูงมากนะฮะที่สลิงเปล่าเก็บเชือกเปล่าๆเนี่ยนะครับ อยู่ราวๆน่าจะประมาณ 70 เมตรต่อนาทีนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเรามาดูทำความรู้จักก่อนว่า ตัว winch ที่อยู่หลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยครับ ตัว winch ครับ อันนี้มอเตอร์ ขนาด 10 แรงม้านะครับ ที่ 24 โวลต์เกียร์ นะครับแล้วก็มอเตอร์ที่อยู่ฝั่งนู้น ก็กล้องก็คงจะมองไม่เห็นนะครับ นะส่วนที่ 2 ก็คือรีเลย์คู่ นะครับรีเลย์2ตัวตัวนี้นะครับ คุมมอเตอร์ตัวที่ 1 แล้วก็ตัวที่ 2 winch ที่เป็น 2 มอเตอร์จะต้องมีรีเลย์2ตัวนะครับไม่สามารถที่จะใช้ตัวเดียวได้เพราะว่ารองรับไม่ไหวนะครับ ส่วนถัดมาก็คือ ระบบปลดฟรีล็อก เกียร์ ด้วยคันโยกครับ นะฮะเหมือนกับ winch เพลาหรือ winch PTO winch นั่นนะครับ ตัวนี้เพื่อเพิ่มความสะดวกและรวดเร็วและทำให้โลของเชือกเนี่ยดึงเชือกได้เบามากเลยครับตรงนี้นะครับมันก็สามารถคิดได้ถ้าผลักออกไปอย่างนี้ นะฮะตำแหน่งนี้นะครับนี่คือตำแหน่งปลดฟรี ของตัว winch นะ เนก็จะดึงเชือกออกไปถ้าผมปล่อยปุ๊บมันก็จะล็อกตัวมันเองอัตโนมัติด้วยสปริงที่เราทำไว้นะครับส่วนถัดมาก็คือที่อยู่ด้านบนหลังคานี่นะครับ นะฮะ ก็คือสวิตช์สั่งงานเข้าออกเก็บเชือก ผมกันลืมก็เขียนข้างบนว่าเข้าแต่เกิดขึ้นคือเข้าตัวนี้ ใช้สวิตช์ตัวเดียวร่วมกันได้นะไม่จำเป็นต้องใช้2ตัว ตามมอเตอร์นะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะลอง ดึงเชือก เปล่าๆไปว่าดูว่าเบาขนาดไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ่ายตรงเชือกด้วยว่าออกเร็วขนาดไหนนะครับตอนนี้ผมกดดึงไปเลยครับ นะฮะเบามากนู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วปุ๊บล็อก แค่นี้เลยครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะเก็บเชือกนะครับเก็บเชือกก็จะกดแล้วฮะ ตอนนี้มันล็อกแล้วนะครับ ทีนี้ก็ เรามาทดสอบใช้งานจริงครับ เดี๋ยวตอน winch จริงเราจะดับเครื่อง winch ขึ้นมานะครับเพื่อให้โหลดให้มันหนักขึ้นมาอีก อ่ะเริ่มกด winch เลยครับไม่ต้องติดเครื่องช่วย เอาเลยเก็บเชือกเลย อ๋อ เนี่ยเห็นไหมมัน
นี่ขนาดเถื่อนนะพี่